ผลสำรวจข้อมูลจากประชาชนในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คน ระบุถึงข่าวเหตุการณ์ สถานการณ์และกิจกรรมน่าสนใจตลอดทั้งปี ประเภทข่าวเหตุการณ์ในประเทศที่ทำให้คนมีความสุขอันดับหนึ่ง คือกิจกรรม Bike for Mom และ Bike for Dad ที่มีประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก ซึ่งผลโหวตอยู่ที่ร้อยละ หกสิบห้าจุดหก พร้อมระบุว่าเป็นกิจกรรมที่แสดงออกถึงความจงรักภักดี แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ไม่ใช่เพียงแต่ประชาชนในประเทศ แต่ยังรวมไปถึงประชาชนไทยทั่วทุกมุมโลกที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ จนสื่อต่างประเทศนำเสนอข่าวอย่างยิ่งใหญ่ ส่วนอันดับสองคือข่าวพระอาการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระอาการดีขึ้น ส่วนอันดับสามคือกิจกรรมงานวันพ่อแห่งชาติ ประเภทข่าวน่าสนใจและเหตุการณ์เศร้าสลดมากที่สุด อันดับหนึ่งคือเหตุระเบิดบริเวณแยกราชประสงค์ มีผลโหวตที่ร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก เหตุดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คนร้ายลอบวางระเบิดแสวงเครื่องที่ศาลท้าวมหาพรหม โรงแรมแกรนด์ไฮเอทเอราวัณ เหตุดังกล่าวทำให้มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบ คน บาดเจ็บ หนึ่งร้อยหกสิบสาม คนกระทั่งตำรวจสามารถจับกุมกลุ่มผู้ก่อเหตุ ซึ่งรับสารภาพเชื่อมโยงกลุ่มผู้อพยพชาวอุยกูร์ ส่วนบุคคลเป็นข่าวน่าสนใจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แบ่งออกเป็นวงการบันเทิง ได้แก่คุณปอ ทฤษฎีสหวงษ์ดาราชื่อดัง ที่ถูกนำตัวส่งรักษาอาการป่วยไข้เลือดออกขั้นวิกฤต จนต้องตัดเท้าซ้ายเพื่อรักษา กระทั่งมีการเปิดตัวครอบครัวภรรยาและลูกสาว ออกสู่สาธารณชน ซึ่งล่าสุดอาการป่วยเริ่มดีขึ้นตามลำดับ ส่วนวงการกีฬาคือซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง หัวหน้าผู้ฝึกสอนนักฟุตบอลทีมชาติไทย ที่พาทัพช้างศึกสร้างผลงานสะเทือนวงการลูกหนัง พาไทยคว้าแชมป์อาเซียน และผ่านเข้ารอบคัดเลือกฟุตบอลโลกโซนเอเชีย ในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมา เช่นเดียวกับนักฟุตบอลทีมชาติไทย ที่สร้างผลงานเข้าตา จนทำให้แฟนกีฬาในประเทศ ยกผลงานต่างๆ ให้เป็นการคืนความสุขแก่คนในชาติอย่างแท้จริง